กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมผมใน channel KON kung นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น map Bedwars นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ไปรับชมและรับฟังได้เลยนะครับผม เว้ยทำไมมันติดอย่างเงี้ย เฮ้ยมันติดอ่ะตัวเอง มันติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเซิร์ฟนี้อย่างรวดเร็วนะครับผม ไอ้นี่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 เข้ากด โอเค join the game โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ใน map spawn ของ เอ่อ เอ่อป้ายนี้แล้วนะครับผม เออไอ้นี้นะครับก็จะเป็น Bedwars แบบ live board นะครับผม ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับผมสนุกมากๆเลยนะครับ แต่ก็จะมีโอกาสหลุดบ่อยนิดนึง อุ้ย อยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย หลุดบ่อยๆนะครับผม ก็เสียงดังก็ขออภัยด้วยนะครับ คนดูหนังอยู่ใกล้ๆ นี่ ลงมาดิ ผมได้อยู่สีอะไรฮะ ให้ ให้ อ้าวทำไมผมคอมเมนต์ไม่ได้อะ ผมไม่มีชื่อเหรอ เออช่างมันเถอะ นะครับ เดี๋ยวเราจะปั๊มเหล็กก่อนแล้วกัน รอ เนี่ยมันชอบบั๊กอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมเป็นคนอยู่เนี่ย เนี่ยผมไม่ชอบเลยมันบั๊กอย่างนี้ไง มันเซิร์ฟต่างประเทศไง ว่าจริงๆเพื่อนเราต่อไปนู้นละ นะ ไป ต่อไป เราอยู่สีส้มเหรอ ขอโทษขอโทษนะอ่ะนายต่อไปเลย เดี๋ยวผมมาหาของกันก่อน ว่าไป เนี่ยอิฐอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ เก็บมา เก็บมา เนี่ยมันเก็บช้านะครับ เพราะมันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ ทำใจนิดนึงนะครับ โอเคเราได้เยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาหาชุดเกราะกันนะครับ อ่าเราอยู่สีส้ม เพิ่งรู้ อืมนั่นเจริญ แล้วก็อาวุธ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าบั๊กก็ดีดิ อู้ นึกว่าจะบั๊กนะครับ ถ้าบั๊กก็ดีเลยนะครับ ดีมากๆเลยด้วย เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเราขอเตรียมการที่ฐานทัพของเราก่อน นี่เอานี้มา ใส่ซะเลย ปะปะแปะ เอ้า เนี่ยมันบั๊กอย่างเงี้ยไม่ชอบ เนี่ยเดี๋ยวเราไปเอา นี่ก่อน โป๊ะ เอา ไม่ให้ นี่ได้เรา อ่ามีคนต่อรู้สึกกำลังจะต่อไปกลาง เดี๋ยวผมไปเอาบล็อกเผื่อมาก่อนดีกว่า อ๋อมีคนตกสมน้ำหน้า ทีมเรา ได้สี่อันแล้วฮะ เฮ้ยไม่คิดจะคุ้มเตียงเลยเหรอ เดี๋ยวคุ้มเตียงเลยกว่า เดี๋ยวเราเอา pickaxe ไปด้วยครับ เดี๋ยวเราต้องบุกยาวแน่ๆนะครับ ดูแล้ว เฮ้ย pickaxe เฮ้ย ดู โอเคครับ เราเอา pickaxe หินไปดีกว่า แล้วก็เราเอา บล็อกไปเยอะๆนะครับ บล็อกไปเลย
เด็กปสี่ไปโรงเรียนมันไหมอิน
เอาไปเลยครับ บล็อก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 
เป็นเพื่อนฉันไม่อยู่
บล็อกบล็อกบล็อกไปครับ ไปต่อครับ
ไม่เด็กที่มางานเด็กปหนึ่ง
โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับ ไหนว่าไงเพื่อน ต่อไม่ถึงอีก นี่ มันบั๊ก นะครับ มันเป็นบั๊กนะครับ ไม่ใช่ความผิดผมนะ ตุ้ย เว้ยปิดไฟแล้วเหรอ
เออ ปิดไฟโดนแล้วแหละ
<laughs>
มันพูดได้เพราะกูพูดมันทุก
เออ
โอเคครับ มาเล่นต่อกันเลย อุ้ย ใครต่อขึ้นมาเนี่ย ให้ตายสิ เฮ้ย โอ้โห กี่ชั้น กี่ชั้นฟะเนี่ย กี่ชั้นฟะ
ยืดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่น ไปไปไป
ก็อ่านก้อนให้ได้แต่
โปะ
ไม่ก็นำ
เอื้อ
ดีขึ้นแต่ว่า
ฟ้าพิภพพเนจร เขียวเล่ร้อน แลกเงิน
แต่ไม่จะตายกับติดเชื้อ
แลกเศษเงิน ไป ออก ออก ออกไป
เห็นว่าพี่อาสามาเฝ้าแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันล็อกภูเก็ต
เฮ้ย
แต่ว่าผมนอน
เฮ้อ นะครับนี่ตอนนี้เราถึงฐานมาแล้ว
กิน ที่มามา
นี่ก็บอกได้แบบมีไก่ต้องกันอะไร
นั่น แอบแอบ
ไม่ตีกัน ไม่มาหรอกนู้นหรอกที่นู้นก็มีอย่างใจ
เฮ้ยอะไร ฮึ ไป อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
นั่นแหละข้างในไม่ได้แต่เป็นไก่เป็นคน
อุ้ย
เดี๋ยวละ
เย่แล้วอุ้ยอีนี่
มาวิ่งมาให้ไปหมด
โอ้โหครับอืม
เราเรา
ได้บุกยาวแน่
ถึงไม่ไหว ขับรถไม่ได้
จำไว้
อีกมันให้ถึงยังยาจากพีเอส
โอเคครับตอนนี้เราเราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะบุกมันนะครับ พร้อม pickaxe อันเดียวนะครับ <laughs> เฮ้ยทีมเราเปลืองกันเหลือเกิน ไป ไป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  เฮ้ยพระเอกมา ฮึบไป ชิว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  ฮึบ อุ้ยขอบคุณที่ตีมา เร็ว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  เร็วเร็ว นี่สบายมากตัวเอง บ๊ายบาย
อยู่ไม่สบายอยู่ไหน
ลาก่อน ลาก่อนลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน
ตาโก
ไม่ตายซะอีก
ตาโคนดอกฟ้า
เฮ้ย มันอยู่ไหน
กินไม่ได้ฟาด
ตายแล้วเหรอ
ฟาดถึง
เฮ้อ
มันปั้นห้า
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
ฟาไปทุกการน้ำมันที่ก็ปั้นห้าเรา
เฮ้อ เฮ้อ เหนื่อยมากครับท่านผู้ชม เรา
เดี๋ยว
มาแลกอาหารกัน ดีกว่า ดีกว่าไม่แลก สามทุ่มแล้ว
เดี๋ยว
กินอาหารก่อน เฮ้ย นะครับเดี๋ยวเราจะอาศัยอยู่เกาะนี้กันก่อนนะครับ เราขอเตรียมอาวุธไว้ก่อน จะกลับเกาะดีหรือเปล่า ไหน เอาดาบมา เอาชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะ หนึ่ง สอง สาม อย่าเพิ่งบุกมานะ แล้วก็อาวุธ นี่ครับโชคดีวันนี้ไม่ปักนะครับ ก็มีนิดหนึ่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเราได้อาวุธฟรี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบอกหน่อยเว้ย
ครับ เราได้อาวุธฟรีครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่อลังการงานสร้างมาก นายไป เราได้อาวุธฟรีไว้ ฮะ ลงไปลงไป เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวเราดูด้านบนให้ หืม อะไรแค่น้องเฮ้ยนี่สีเรานี่ว่าสีเราต่อ ต่อไปฆ่ามันเลย
ไปหมดไปหมด
ต่อไปฆ่ามัน
แล้วก็กินยาไปหมูก็กินยา
ต่อไปฆ่ามัน เจ้าอาหารเหรอ
ตอนเสร็จ
อือฮึ ลงก่อนเลย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน บุกด้วย อือเฮ้ย โอ้อุดอย่างนี้เลยเหรอฮะเล่นอุดอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยเล่นอุดอย่างนี้เลยนายรีบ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 ไปเร็ว เร็วเข้า อยู่ไหน อยู่ไหน เร็วเร็วเร็ว เร็วขุดขุด ขุดขยัน อย่ามานะเฟ้ย อุดไปแล้วครับ เอานี่อะไรอ่ะ เราชนะเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเย่เราชนะครับเพื่อนเราตีไอ้นั้นทันนะครับ ฝ่ายสีส้มเป็นฝ่ายชนะนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ